สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อันนี้ผมซันนะครับจากร้านซันสปอร์ตนะครับ วันนี้ก็มารีวิวอยากให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ย มั่นใจนะครับในเครดิตการขายแล้วก็การ ได้ของนะครับ อันนี้เป็น grip Yonex ของแท้นะครับ Super Grip อันนี้ผมบอกได้เลยว่าทีมชาติทั่วโลกนะครับ ทีมชาติแบดมินตันทั่วโลกใช้รุ่นนี้ทุกคนนะครับ ใช้รุ่นนี้ทุกคนนะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับ นี่ผมให้ดูของก่อนนะครับ อันนี้นะครับให้ดู อันนี้ ซีลมาครับแต่ผมแกะ ครับนะ นี่ครับ จะมาแบบนี้เลย คือ1กล่องเนี่ย นะครับคะสีมาเท่าๆกัน แต่เป็นม้วนก็ขายได้นะครับ เลือกสีได้นะครับ นี่นะครับ ถามว่าของแท้ดูยังไงนะครับ ของแท้ดูไงหนึ่ง มีโฮโลแกรมนะครับ Yonex เห็นไหมครับ ของแท้สอง เขาจะมียางตามสีให้ test นิ้ว ให้ test ลอง นี่คือของแท้นะครับ ถ้าของปลอมมันจะไม่มีนะครับ ดูรหัสนี่นะครับ1ม้วนนะครับ พันได้3ไม้ นี่คือของแท้นะครับ แล้วส่งจริงๆนะครับ ราคาเราพิเศษนะครับ เพียง140 บาท ค่าขนส่ง50 บาท พี่จะซื้อตั้งแต่1ชิ้นจนถึง100ชิ้นเนี่ย เราก็คิดค่าขนส่งเพียง50 บาทนะครับ ของแท้นะครับ อันนี้มั่นใจได้เลยนะครับ มาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะครับ นะครับ สวัสดีครับ